ค่ะเจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
คุณอาคะคุณอาเป็นผู้ดูแลร้านที่นี่ใช่ไหมคะแต่นี่
จะพวกเราเป็นกลุ่มศรีโคตรบูรณ์
ค่ะ ค่ะแล้วในงานครั้งนี้เนี่ยค่ะไม่ทราบว่าพอจะประเมินได้ไหมคะว่า สินค้าที่ จำหน่ายแล้วเนี่ยขาดทุนอริยะประมาณอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
จ้ะ ก็ประเมินแล้วปีนี้พวกเราอาริยะ ตั้งไว้ที่ 300,000 ของกลุ่มพวกเราเอง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ ก็ทีนี้ซื้อสินค้าประมาณ2 ล้าน2 ล้านกว่าๆนิด
ค่ะ
ก็เลย ตีตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ 200,000 กว่าถ้า
สองแสน
error อะไรก็จะอยู่ที่ 300,000 ประมาณนี้แหละ
ก็คือถ้าเกิดขายทั้งหมดนี้ไปก็คือได้กำไรอริยะอยู่ที่ประมาณ300,000ใช่ไหมคะ
จ้ะ 300,000 ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆแล้วก็ปีนี้ค่ะ
ปีก่อนๆกับปีนี้
ค่ะ
ปีก่อนๆก็ สินค้าที่พวกเรานำมาก็ มีแต่พวกเข่งพวกถังพวกกะละมังแบบไม่มีพัดลมไม่มีเก้าอี้ชมดาว
ค่ะ
ไม่มีเก้าอี้ที่สินค้าโดนใจแบบร่มที่เขาใช้พวกชาวนาชาวไร่เขาใช้กัน
อืม
ไปกางเก็บผักเก็บอะไรกันอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะ
มันก็เลยแบบ มีสินค้าโดนใจมากมีกล่องล้ออย่างนี้ก็ขายดี
อืม
ถังใส่น้ำใหญ่ๆถังกางูเนี่ย ก็ชาวบ้านเขาจะไปใช้เก็บน้ำเก็บอะไรไว้ใช้อย่างนี้
อืมค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าที่โดนใจแต่พวกเข่งพวกถังดำเอาลงเยอะที่สินค้าที่เห็นเนี่ย จะเอาไม่ เอามาเยอะอย่างนี้นะที่สินค้าโดนใจ
ค่ะ
แบบ
สินค้าโดนใจที่คุณอาพูดเนี่ยก็คือมีตั้งแต่
เก้าอี้ชมดาวเก้าอี้พิงแล้วก็ถังใหญ่ใส่น้ำเนี่ย
เก้าอี้ชมดาว ค่ะ อือฮึ
สั่งปีนี้เพราะว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็เลยหมดก่อนจ้า
ค่ะ หมดเร็วใช่ไหมคะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่เป็นความต้องการของชาวเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านนะคะ
จ้า พวกเราขายที่ร้านมีทุกร้านเลย
ค่ะ
ก็ตัวไหนขายดีเราก็จะสั่งมาที่ร้านอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ทีนี้เอามาลงที่นี่ก็ แบบสั่งปีนี้แบบประชุมกัน แบบมันเร็วเกินอย่างนี้นะก็สั่งสินค้าไม่ทัน
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้ของเยอะเท่าไหร่ ที่สินค้าที่ต้องการชาวบ้านที่ต้องการอย่างนี้นะที่เป็นทางดำเรือนี่ มันเป็นไซส์เล็ก
อ๋อไซส์เล็กโดยส่วนใหญ่ชาวบ้านชอบใช้ไซส์ใหญ่
ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ประมาณ
อ๋อ ประมาณกี่นิ้วคะที่เขาส่วนใหญ่ชาวบ้านชอบใช้
อันนี้มัน10ถัง 12มันจะเป็น50ถึง30
12ค่ะ
50
อันนั้นคือชาวบ้านโดนใจ
ไซส์ใหญ่ จ้าชาวบ้านโดนใจ
นะคะก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเป็นพวกชาวเกษตรกรเนาะที่เขานำไปใช้เนี่ย
จ้า ใช่ใช่ จ้า
ก็สามารถที่เขาเรียกว่าเป็นของจำเป็นสำหรับเขานะคะ
จ้า เป็นของที่จำเป็นชาวบ้านเขาใช้กันพวกเราขายก็จะขายดี
ค่ะ
จ้า
แล้วเรามีวิธีคัดสรรสินค้ายังไงให้ โดนใจของชาวบ้านนะคะ
คัดสรรก็พวกเรา ขายอยู่แล้วอันไหนที่ขายได้อยู่ร้านก็มีเรามาลงที่ชาวบ้านก็ต้องการตัวนั้นตัวนั้นไปอย่างนี้นะ
ค่ะ ในเรื่องของคุณภาพนี่คือเรา
ก็เป็น คุณภาพเนี่ยเกรดดีเลยค่ะ
ค่ะ ต้องใช้เกรด A เท่านั้น
เกรด A เท่านั้น
ค่ะ
แบบเอาคัดสรรมามีแต่สิ่งดีๆที่เอามาให้ชาวบ้านใช้กัน
ค่ะ
แบบ เราขายนี่แบบต้นทุนตัวนี้เนาะ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญ
ตัวนี้ จะอยู่ที่55นี่
เขาขาย50 บาท
55 เนี่ย50 บาทเนี่ย แต่ถ้าเราซื้อ
ถ้าขายที่ร้านขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะขายอยู่ที่65
65อ๋อก็คือแม้กระทั่งขายที่ร้านเองก็ไม่ได้บวกกำไรเยอะ
จ้ะ ไม่บวกเท่าไหร่ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สามารถได้จับจ่ายใช้สอยเนาะแล้วตอนนี้อยากจะสอบถามสักนิดนึงว่าเรามีอุดมการณ์ยังไงคิดอย่างไรถึงได้คิดว่าเราจะต้องมาตลาดอริยะแล้วก็มาลดราคาขาดทุนแบบนี้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ อ๋อ จ้ะ มีอุดมการณ์นโยบายของพ่อว่าอยากช่วยชาวไร่ชาวนาที่เขากำลังตังเขาไม่เยอะ
ค่ะ
ที่พ่อมาทำให้พวกเราขายของถูกแบบนี้มันก็ แบบอยากช่วยชาวบ้านเป็นนโยบายของพ่อก็เลย พวกเราปฏิบัติธรรมกันก็อยากเข้าใจที่พ่อพาทำ
ค่ะ
ขายที่ร้านก็ไม่แพง
ค่ะ
มาขายนี่ก็ได้มีปิติมีกำลังใจที่
ก็เรียกว่า
เห็นชาวบ้านได้ใช้ของถูก
ได้สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุข
ความสุขความอิ่มใจรอยยิ้มพอใจจ้ะ
รอยยิ้มใช่ไหมคะอิ่มใจนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นได้นำคำสอนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์นี่น้อมนำมาปฏิบัติเป็นการปฏิบัติบูชาให้กับพ่อครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าในปีนี้ รู้สึกมีความประทับใจอะไรบ้างกับลูกค้าหรือแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่เห็นนะคะ
ประทับใจแม้บรรยากาศเก่าๆที่ชาวบ้านเขาได้ซื้อมีความสุขมีรอยยิ้ม
ค่ะ
เห็นเขาเอาของไปก็ดีใจ
ค่ะ
ดีใจบรรยากาศเก่าๆคืนมา ประมาณนั้นแหละ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณอาคะอันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในร้านโดนใจนะคะที่
จ้า จ้า
พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาทุกครั้งร้านแน่นทุกครั้งนะคะแล้วก็สินค้าแต่ละสินค้าเนี่ยก็คือคัดสรรมาอย่างดีนะคะเพื่อที่ให้เขาเรียกว่าเป็นการคืนกำไรแก่สังคมนะคะในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายของงานตลาดอริยะแล้วนะคะต้องขอบพระคุณคุณอามากนะคะแล้วเราจะมาพบกันอย่างนี้อีกในทุกปีถูกไหมคะ
จ้า ใช่ใช่ ค่ะ ทุกปี
ค่ะถ้าเกิดว่า
ปีหน้าเดี๋ยวจะหาสินค้าโดนใจมา
ค่ะ ให้โดนใจขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ให้ชาวบ้านใช้กันเยอะๆจ้า
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในปีต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูที่ร้านอื่นบ้างนะคะขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะเจริญธรรมค่ะ
ใช่ใช่ จ้า